เส้นเลือดหัวใจตีบ เส้นเลือดหัวใจตีบ มีอาการอะไรที่เราต้องระมัดระวัง หลายคนมีคำถามถามพี่ปลาแล้วพี่ปลามันเจ็บหน้าอกอะอยู่ดีๆก็ใจสั่น เรามีอาการของเส้นเลือดหัวใจตีบหรือไม่ คำตอบอยู่ในคลิปนี้ แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจ กดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่พี่ปลาจะส่งมาให้ทุกวัน แล้วก็มาฟังกันเลยว่าอาการที่เราเป็นต่างๆนั้นใช่อาการของเส้นเลือดหัวใจตีบหรือไม่ คำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้ว ก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกเลยโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน ส่วนใหญ่มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากการอักเสบ การเสื่อมของหลอดเลือดแดงซึ่งใช้เวลานานนับสิบสิบปี ความเสื่อมจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสาเหตุต่างๆ เช่น อายุที่มากขึ้น กรรมพันธุ์ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดผิดปกติ การสูบบุหรี่ ความอ้วน การไม่ออกกำลังกาย พี่ปลาบอกเลย ถ้าหลอดเลือดในหัวใจเริ่มตีบแคบเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ถึงตอนนั้น เราจะเริ่มมีอาการเหนื่อยเมื่อออกแรงมากขึ้น พอพักก็หาย แต่ถ้าตีบเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีอาการอยู่แม้ว่าเราจะอยู่เฉยๆ ในบางช่วงบางสถานการณ์ อาจมีการปริแตกของตะกรันหรือพลักในหลอดเลือดแดง ใครจะรู้ เกล็ดเลือดและปัจจัยแข็งตัวของเลือดจะเข้ามาอุดทำให้หลอดเลือดหัวใจเส้นนั้นเกิดตีบตันฉับพลัน มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกหรือเป็นมากขึ้นก็หอบเหนื่อย เกิดภาวะหัวใจล้มเหลว หรือหัวใจหยุดเต้น ซึ่งพี่ปลาบอกเลยว่าเราเรียกกลุ่มอาการอันตรายนี้ว่า ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลัน ซึ่งเป็นภาวะเร่งด่วนทางหัวใจที่ต้องรักษาฉับพลัน คนทั่วไปอาจจะเรียกว่า heart attack หรืออาการโรคหัวใจอันตรายฉับพลัน ถึงตอนนี้เมื่อเราเกริ่นรู้เรื่องเบื้องต้นแล้ว เราก็ต้องคอยสังเกตอาการตัวเองคอยดูแลตัวเอง ถ้ามีอาการผิดปกติอะไร รีบไปโรงพยาบาล เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อ เพื่อที่จะดูแลสุขภาพของเราได้ดียิ่งขึ้น ใครบ้างที่มีโอกาสเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ในอดีตโรคนี้มักเจอในผู้ชายวัยกลางคนและผู้หญิงวัยทอง แต่ปัจจุบันพบภาวะนี้ในอายุน้อยลงไปเรื่อยๆ อาจเป็นเพราะสถานการณ์ทุกวันนี้มีความเครียดสูง การแข่งขันกันมาก การเร่งรีบ พฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนไป ส่งผลเร่งให้เกิดความเสื่อมของหลอดเลือดแดงเร็วขึ้น จึงไม่แปลกเลยที่พบเห็นผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลันอายุ สามสิบ ปีกว่าๆ บางคนก็มี heart attack เสียชีวิต ระหว่างขับรถในขณะที่อายุ สี่สิบ กว่าๆเท่านั้น โอ้โห คราวนี้เรามาดูภาวะที่เรียกว่าปัจจัยเสี่ยงเกิดขึ้นจากอะไร มาดูกัน ปัจจัยเสี่ยงของอาการหลอดเลือดหัวใจตีบ หนึ่ง ปัจจัยที่แก้ไขไม่ได้ อายุ เพศชาย มีประวัติบิดาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจก่อน ห้าสิบห้า ปี หรือมารดาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจก่อนอายุ หกสิบห้า ปี ปัจจัยที่แก้ไขได้ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันสูง สูบบุหรี่ อ้วนลงพุง ผู้ชายวัดรอบเส้นสะดือได้มากกว่า สามสิบหก นิ้ว ผู้หญิงวัดได้มากกว่า สามสิบสอง นิ้ว การไม่ออกกำลังกาย บุคลิกเคร่งเครียดตลอดเวลา คราวนี้เรามาดูการควบคุมปัจจัยเสี่ยง เราจะควบคุมอย่างไร หนึ่ง หยุดสูบบุหรี่โดยเด็ดขาด ยังช่วยรักษาโรคอื่นด้วย สอง ควบคุมความดันโลหิตให้น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบห้า สำหรับผู้ที่เป็นเบาหวาน ควรจะมีความดันน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ และสำหรับผู้ที่เป็นไตเสื่อม ควรมีความดันน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า ซึ่งมีไข่ขาวในปัสสาวะมากกว่าวันละ หนึ่ง กรัม ข้อถัดมาคือเราต้องควบคุมเบาหวานให้น้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เมื่ออดอาหาร หก ชั่วโมง และให้เบาหวานเฉลี่ย ค่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี น้อยกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องควบคุมไขมัน คอเลสเตอรอลน้อยกว่า สองร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ไตรกลีเซอไรด์น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ แอล ดี แอล น้อยกว่า หนึ่งร้อย เอช ดี แอล ไขมันดีมากกว่า สี่สิบ ในผู้ชาย และมากกว่า สี่สิบห้า ในผู้หญิง ควบคุมน้ำหนักหรือเรียกว่าดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ น้อยกว่า ยี่สิบห้า หรือให้เส้นรอบสะดือน้อยกว่า สามสิบหก นิ้วในผู้ชาย น้อยกว่า สามสิบสอง นิ้วในผู้หญิง ออกกำลังกายแบบแอโรบิกมากกว่า สามสิบ นาที มากกว่า ห้า ครั้งต่อสัปดาห์ ที่สำคัญสำคัญพี่ปราเน้นเลย รู้จักพักผ่อนให้เพียงพอไม่เคร่งเครียดตลอดเวลา คราวนี้เรามาดูแล้วอาการอาการของเส้นเลือดหัวใจตีบเป็นอย่างไร มีคำตอบ เจ็บแน่นหน้าอกตรงกลาง ร้าวไปไหล่ซ้ายและแขนซ้าย บางรายมีปวดร้าวขึ้นไปตามคอ อาการเป็นมากขึ้นเวลาออกแรง นั่งพักจะดีขึ้น ในรายที่มีเส้นเลือดหัวใจตีบมากจนตัน จะทำให้มีอาการขาดเลือดอย่างรุนแรงของกล้ามเนื้อหัวใจ จนเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายในที่สุด ผู้ป่วยจะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกรุนแรง กระสับกระส่าย เหงื่อออกตัวเย็น ถ้านำส่งโรงพยาบาลไม่ทันก็อาจจะเกิดเสียชีวิตได้ จากอาการที่กล่าวมาข้างต้น หากเกิดความสงสัยว่ามีอาการดังกล่าว ต้องรีบไปพบแพทย์โดยเร็ว อย่างไรก็ตาม อาการเจ็บหน้าอกอาจจะเป็นได้จากสองกรณีคือ เกิดจากการขาดเลือดเนื่องจากเส้นเลือดหัวใจตีบ หรือเกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจตายจากการอุดตันของเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจอย่างกระทันหัน หากเป็นการขาดเลือดจากหลอดเลือดตีบ คือมีอาการขณะออกแรงหรือออกกำลังกาย ให้หยุดการออกแรงหรือออกกำลังกายที่มากจนทำให้เกิดอาการและพบแพทย์โดยเร็ว แต่ไม่ถึงกับฉุกเฉิน แต่หากเกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจตายจากการอุดตันของเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจอย่างกระทันหัน คือมีอาการในขณะพักหรืออยู่เฉยๆ โดยมีอาการค่อนข้างมากให้พบแพทย์ที่โรงพยาบาลที่เรียกว่าใกล้ที่สุด โดยด่วนทันที พี่ปลาบอกเลย กล้ามเนื้อหัวใจจะตายเกือบทั้งหมดภายใน สี่ถึงหก ชั่วโมง แต่ถ้าเราแก้ไขได้ก่อน สี่ถึงหก ชั่วโมง จะสามารถช่วยกล้ามเนื้อหัวใจกลับมาทำงานได้ตามปกติ โดยเฉพาะในปัจจุบันมียาฉีดที่สามารถละลายก้อนเลือดที่ไปอุดตันหลอดเลือดได้ผลดีมาก ฉะนั้นถ้ามีอาการของโรคเส้นเลือดหัวใจตีบนี้ ถือเป็นภาวะฉุกเฉินที่ต้องไปพบแพทย์โดยเร็วที่สุด เราไม่ควรปล่อยไว้นานเกิน สี่ถึงหก ชั่วโมง อันนี้สำคัญมากๆ นอกจากนี้อยากจะบอกเลยว่าภาวะที่สำคัญ โอ้โห ตอนนี้หลายคนเป็นกันมากเลยก็คือ ไขมันในเลือดสูง คอเลสเตอรอลสูง ยังมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเพิ่มมากขึ้น อ้าว คราวนี้เรามาดูการรักษาโรคเส้นเลือดหัวใจตีบทำอย่างไร ข้อนี้สำคัญนะ พี่ปลาบอกเลยเราจะได้เข้าใจและดูแลตัวเองได้ ปัจจุบันมีวิธีรักษาโรคเส้นเลือดหัวใจตีบหลายวิธี เช่นการทำบายพาส โดยการนำเส้นเลือดจากบริเวณอื่นมาเชื่อมต่อจากเส้นเลือดแดงใหญ่ ไปยังหลอดเลือดหัวใจใต้จุดที่มีการอุดตัน การใช้บอลลูนเข้าไปขยายหลอดเลือด การใช้ขดเลือดตะข่ายค้ำยันหลอดเลือดที่มีการอุดตัน อย่างไรก็ตามในรายที่พบหลอดเลือดอุดตันแล้ว การรักษาด้วยวิธีนี้เป็นเพียงการประคับประคองอาการเท่านั้น ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือการป้องกัน ในผู้ป่วยที่มีภาวะความดันโลหิตสูง มีน้ำตาลในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูง หรือสูบบุหรี่ ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยการเลิกสูบบุหรี่ ควบคุมระดับความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ หมั่นออกกำลังกายและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหาร โดยรับประทานอาหารให้มีไขมันแป้งน้ำตาลให้น้อยลง เลือกรับประทานอาหารที่มีกากใยสูงมากขึ้น การทำผ่าตัดบายพาสโรคเส้นเลือดหัวใจตีบปัจจุบันมีสองวิธีคือ หนึ่ง การผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจโดยไม่ใช้เครื่องปอดและหัวใจเทียม แบบไม่ต้องหยุดหัวใจ มีข้อดีคือใช้ปริมาณเลือดในการผ่าตัดน้อยลง และลดระยะเวลาในการผ่าตัดรวมถึงการดมยาสลบ ตลอดจนระยะเวลาการพักฟื้นในโรงพยาบาลสั้นกว่าแบบผ่าตัดบายพาสหยุดหัวใจ สอง การผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจ แบบต้องใช้ปอดและหัวใจเทียม เพื่อหยุดการทำงานของหัวใจทั้งหมด คราวนี้มาดูเลยว่าอาหารที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยเส้นเลือดหัวใจตีบควรเป็นอาหารอ่อนย่อยง่าย รสชาติไม่จัดจนเกินไป ควรเลือกคาร์โบไฮเดรตที่มีกากใยสูง มีส่วนประกอบของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวต่ำ และเลือกบริโภคอาหารที่มีไขมันต่ำ โดยไขมันที่รับประทาน ควรมีส่วนประกอบของกรดไขมันไม่อิ่มตัว นอกจากนี้ควรเพิ่มการบริโภคอาหารที่มีผักผลไม้ อาหารกลุ่มธัญพืชและกากใยอาหารชนิดละลายน้ำได้ ซึ่งเป็นแหล่งวิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระ รวมถึงสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ป้องกันภาวะท้องผูก และลดการเกิดมะเร็งลำไส้ อีกทั้งไม่ควรรับประทานผักผลไม้ที่มีรสจัดมากเกินไป ถึงตอนนี้เรารู้ถึงสาเหตุถึงอาการถึงวิธีการดูแลตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง อย่าลืม แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลานะคะ
เชื่อพี่ปลากันนะคะ